สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานเฮาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ลุงโบกับพามาเบิ่งกันทำมาหากินอีกมื้อนึงล่ะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็เซียนเสือครับผม อ่าผู้เขาเจ้าคำวอดในวงการหาปูหาปลาพี่น้องเอาหม่องไหนมีปลาแล้วก็ไปพี่น้อง พ่อกันดูอยู่ครับเอาเบิ่งลีลาการยกสะดุ้งของเราครับผม เอาว่าจังใดครับ พ่นนะพี่น้องแต่ละจังหวะโอ้ยแซวซาเลยครับ อ่ากิโลนึงพี่น้องคำนวณจากสายตา <laughs> เออนี่แหละครับผม เต็มไปเบิดครับผมเอา อ่าจังหวะแรกแขกหมานครับผมเอาเบิ่งกันยาวๆพี่น้อง พุ่นละครับจนเบิดเวลาพุ่นละพี่น้อง อ่าวาลีลาการยกของเรานี่บ่ธรรมดาพี่น้อง อ่าถือว่า ยกย่ำใดก็ได้ย่ำนั่นครับได้ก็บ่มันได้น้อยๆเด้พี่น้องได้ซ้ำนี่ละ <laughs> เอาเบิ่งกันเรื่อยๆครับผม พุ่นละครับ จังหวะนี้ได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง อ่าหน่อยบ่หลายก็ซ้ำนี่แหละครับ <laughs> เอาแต่ละจังหวะครับ ตอนนี้ก็แดดก็ค่อนข้างจะร้อนพี่น้อง อ่าเสี้ยนสะดุ้งกับพ่อเนี่ยมาพุ่นนะครับแดดล่มล่มตกพุ่นละครับ นี่แหละครับยกผู้เดียวก็จังซี่ละพี่น้องได้จังซี่ละครับ เออเอา ยกผู้เดียวก็ได้หลายซ้ำนี่ละ พุ่นละครับเต็มสะดุ้งเอเล่เลยพี่น้อง กิโลกลัวพี่น้องคำนวณจากสายตาพุ่นละครับโอ้ยสุดยอดครับ อ่านี่ก็ถือว่าหมาเล่าแล้วพี่น้อง อ่าเราก็ว่าไว้ฟังว่า ออเดอร์เราก็มีแล้วนี่ครับเขาเจ้าก็สั่งมาแล้วครับสั่งมาตั้งแต่พุ่นละครับอยู่เฮียนพุ่นละ อ่าเมียเราก็กำลังคั่วปลาอยู่ครับผมโอ้ยจังหวะนี้กิโลกลัว อ่ากิโลครึ่งพี่น้องเอา มันมันครับมันมัน สองจังหวะนี่ก็ถือว่าสองกิโลกลัวแล้วครับ ครับผมโอ้ยมันมันมันครับดีใจน้ำเล่าพี่น้องตักเดียวว่าแล้วครับเอ้าโตน้อยเราบ่เอาพี่น้องโตน้อยปล่อยไปว่าซั่นว่าปีหน้ามาเอาไหม เอาแต่โตใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเอา พูดละครับเต็มกระสอบแล้วล่ะพี่น้อง เออเอามา สุดยอดครับสุดยอด อ่าพอเราดูอยู่ครับ อ่าเซียนเสือครับผม อ่าตั้งแต่ปีที่แล้วก็พูดละครับ พ่อกันอยู่สารคามหาอยู่หากินน้ำท่วมพี่น้อง <laughs> ไปเอาปลาน้ำท่วมว่าซั่นว่า เออเอา เบิ่งยาวๆเลยพี่น้อง อ่าเซียนเสือครับ อ่าเราก็มีครอบมีครัวพี่ละครับอยู่ขอนแก่นพี่ละพี่น้องเอาแต่ว่าฝีมือลีลาการยกสะดุ้งเราบ่ธรรมดาเด้พี่น้องแต่ละจังหวะได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง สุดยอด <laughs> นี่แหละครับเป็นกิโลพี่น้อง ขันบ่ว่ากิโลกลัว <laughs> เออ นี่แหละครับสังเกตแล้วยังไงครับผมเรามักนุ่งผ้าสโลงลงน้ำพี่น้อง <laughs> เออบ่ค่อยใส่ส่งดอกพี่น้องใส่แต่ผ้าสโลงลงน้ำเอา มาเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับแต่ละจังหวะเราก็ถือว่าหมานอีหลีครับผม อ่าเสื้อนเสือครับ เราก็หาอยู่หากินมาอย่างสี่มาตลอดแล้วพี่น้องแต่เรามาอยู่ขอนแก่นนี่ละ อ่ามองได้มีป่าแล้วก็ไปมองว่ามีป่าแล้วก็ไปพี่น้อง อ่าคิดว่ามีป่าแล้วก็ แล้วก็ไปครับไปแล้วก็บ่มีป่าครับสู่มองนี้บ่ได้ว่าซั่นว่ามองนี้ป่าหลายว่าซั่น มาเบิ่งจังหวะนี้ต่อพี่น้อง คนละครับน้ำเดือดพี่น้องน้ำเดือด <laughs> แต่ละจังหวะก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอ้าเบิ่งใกล้ๆครับเป็นป่าแนวใดคือหลายคักแน่แท้ว่าซั่นว่าอ่าเบิ่งส่งก็สิเป็นป่าเขาสอยซะส่วนใหญ่พี่น้องนี่แหละครับก็ไส้นี่แหละครับปลาตัวใหญ่ตัวน้อยครับปนเปกันไปครับยำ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 เลยครับพี่น้อง มา ถือว่าสุดยอดครับสุดยอด มือนี้ก็ มือนี้ก็เวลานี่ก็มีแต่เราผู้เดียวแหละครับในแถบนี่ อ่าเรามายกผู้เดียวครับยกผู้เดียวก็ได้ผู้เดียวพี่น้อง <laughs> เออเอามา ตัวน้อยซิดทิมพี่น้องตัวน้อยซิดทิมเอาแต่ตัวใหญ่ๆว่าซั่นว่าตัวเป้งๆ อ่า อ่าตัวหนักๆว่าซั่นอ่าเวลาสั่งกิโลเสียได้น้ำหนักว่าซั่นตัวน้อยๆซิดทิมเอา นี่แหละครับได้แต่ละซ้ำนี่แหละครับสามเทียเต็มเครื่องสอบแล้วพี่น้องสามเทียนี่ เออมามึงเรื่อยๆครับ เอาเงาเลยพี่น้อง โดนๆมาเทียนึงเลยพี่น้อง อ่ามองนี้กับว่ามันว่ามีป่าอยู่ตลอดเวลาครับผมมีแต่ช่วงนี้แหละครับ อ่าสะดุ้งก็ได้ใส่สะดุ้งน้อยพี่น้องสะดุ้งใหญ่ใส่บ่ได้อ้าวแต่ว่านี่กับบ้อนรอยครับ คือเก่าคือเก่าเลยพี่น้องเป็นกิโลครับ <laughs> เออสุดยอดครับสุดยอด มา พูดละครับแต่ละจังหวะพูดละครับเต็มไม้เต็มมือพี่น้องเสี้ยนเสือครับ นี่แหละครับผมบรรยากาศตอนนี้พี่น้อง แห้งยกแห้งได้ครับแต่ว่าก็เสียอย่างเดียวครับแดดฮ้อนเป็นตาไน เออผู้ใดบ่ฮ้อนใดไปกินข้าวกินปลามากก็จะไปหากินข้าวกินปลาก่อนอาจสิเป็นลมได้นะพี่น้องเด้อ เออเอามา ต่อพี่น้องต่อ จังหวะนี้เป็นยังไง อ้าวจังหวะนี้ก็คือเก่าล่ะพี่น้องยำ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 คือเก่าล่ะครับเอาเบิ่งใกล้ๆครับหลายซ้ำไหน นี่แหละครับปลาหมดแล้วครับเต็มกระสอบเล่าเลยพี่น้อง นี่แหละเที่ยวละซ้ำนี่แหละครับ เออ อ่าเล่า ขายสี่โลร้อยพี่น้อง อ่าสี่โลร้อยสามโลร้อยครับ อันตัวใหญ่แน่ก็สามโลร้อยกันตัวน้อยก็สี่โลร้อยพี่น้อง อ่าผู้ใดอยากได้มาเฮ็ดเอาไปเฮ็ดปลาแดกก็อย่าลืมแวะมาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเว้าถือใจเราก็สิแถมให้อยู่ดอกหลายอยู่ว่าซั่นว่าปลาหลาย เออเอาแห้งยกแห้งได้ว่าซั่นว่า เอาเบิ่งกันยาวๆเลยครับ มามึงจังหวะที่ต่อพี่น้อง โอ้ หมา พวกละครับยุ่มยำยุ่มยำล่ะพี่น้องคือเก่าล่ะครับ พวกละครับโอ้ยสุดยอดครับสุดยอดเป็นกิโลพี่น้อง <laughs> จังหวะนี้เป็นกิโลครับผม เอ่อถือว่าคุ้มค่าในการมามื้อนี้อยู่พี่น้องถึงว่าน้ำมันแพงก็บ่ได้สนใจครับ อ่าขอให้มันมีป่าว่าซั่นว่า เออป่าหลายแล้วก็สิได้เงินหลายครับ อ่าน้ำมันบ่สนราคาเท่าใดว่าซั่นว่าเอาสู้ๆ <laughs> มา ใส่แล้วเราก็ใส่กระสอบนี่แหละครับสีขาวเรานี่แหละพี่น้อง เอ่อน้ำไหลผ่านครับ อ่าปลาสิบ่ได้ตายครับ ได้เต็มกระสอบแล้วก็ อ่าเราก็สิ เอาขึ้นโคกไปเมียเราคั่วว่าซั่นว่า <laughs> เอา มา เออเอาเสี้ยนด่างกับพ่อเสี้ยนด่างวันนี้เอาจังหวะนี้เป็นไงพี่น้องเป็นกิโลคือเก่าล่ะพี่น้องเออสะอ่อนครับผมตัวใหญ่ก็ได้ตัวน้อยก็ได้พี่น้อง อ่าเสี้ยนด่างก็มีเด้อพี่น้องเด้อเสี้ยนด่างเสี้ยนม่อง เออเอา เฮาก็สิจับตาเสี้ยนสะดุ้งเป็นพิเศษพี่น้อง เออเบิ่งการทำมาหากินของคนบ้านเฮาคนอีสานบ้านเฮาครับผม อ่านี่แหละครับ เอ่อต่างคนต่างมีไอเดียแต่ละคนหาอยู่หากินครับแตกต่างกันไปพี่น้อง บางคนก็ถนัดสะดุ้งบางคนก็ถนัดแห บางคนก็ถนัดม่องถนัดด่างพี่น้องเอา อ่าแล้วแต่อ่าความถนัดครับผม แต่ว่าก็ทุก อาชีพก็ได้ปลากันทุกคนละครับ บ่ว่าสะดุ้งบ่ว่าแหบ่ว่าด่างครับได้เบิดครับ เอามาจับตาเบิ่งด่างจังหวะนี้อาจจะสะดุ้งจังหวะนี้พี่น้องเป็นจังไดหมาเป็นกิโลอีกแล้วครับพี่น้อง อ่ายกย่ำใดก็เป็นกิโลครับปลาหลายอีหลีครับผม แต่ว่ามื้อนี้เสียอย่างเดียวพี่น้อง มื้อนี้ อ่าน้ำค่อนข้างหลายครับ อ่าทางเจ้าหน้าที่ก็เจ้าก็เปิดน้ำค่อนข้างแห้งครับผมอ่าเพราะว่าน้ำมาทั้งชัยภูมิน่ะมาแห้งว่าซั่น ก็เลย ปล่อยน้ำหลายเอา มา เบิ่งกันยาวๆเลยครับ เอาอีพ่อก็กำลังมากลางขาสะดุ้งอยู่บัดเนี่ยมา ปลาหลายปลาหลาย เออเอาเอา อยู่บ้านนี่บ่ว่า อยู่กุดแค้นนี่บ่ อยู่บ้านเล่าบ้านกุดแค้น อยู่บ้านเล่าบ้านกุดแค้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาจังหวะนี้เราก็ได้ครับผม อ่าตอนนี้เสี้ยนสะดุ้งกำลังไหลกันมาแล้วพี่น้องแดดล่มล่มตก เอออากาศก็เมฆก็หลายแล้วครับ อ่าเมฆหลาย เมฆหลายก็ บ่ฮ้อนแล้วครับบังดวงอาทิตย์ เอา อันไหนก่อนพ่อ
ตั้งชื่อบ้านแล้วตั้งชื่อสถานที่แล้ว
ตั้งว่าจังได
ฝาย
ฝาย
บ้านเรากุดแคน ลานปลาสร้อย
โอ้ เอา อันเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นทางการไปแล้วพ่อ
ยังบ่ทันไหนคือว่าเสนออยู่
โอ้กำลังเสนอพี่น้องมองเฮาหาอยู่หากินนี่
ลานปลาสร้อย
อ่าสิมีซื้อ แต่ว่าบ่พันได้ บ่พันได้อ่าเป็นทางการพี่น้อง
แต่ว่ามีที่เพียงว่าเสนอว่าถ้าจะทำเป็นชื่อทำว่าถ้าคนไหนจะมาท่องเที่ยวให้มาลานปลาสร้อยบ้านเราบ้านกุดแคน
อืม เขา
ได้กินปลาสร้อยเลย
เขาเอื้อนว่าอีหยังก่อน อ่าสถานที่นี่เอื้อนว่า อ่าล้านบ้าน เราบ้านกุดแค้นล้านปลาซอย
ทาง ทางนั่งอยู่นี่ก็เป็นบ้านกุดแคน
อืม
บ้านเรา
โอ้อยู่คนละฝากฟังพี่น้อง
อยู่คนละภาค
อ่าห่วยทั้งพุ่นนั่น
แต่ว่ามัน
ฟังบ้านเราพี่น้อง
แต่ว่าตา ตาเสนอเข้าไปแล้วนะบอกว่า
อ๋อ
ลานปลาสร้อยเลย
อ๋อปลาซอยหลายพี่น้อง ปลาบ่ว่าว่าแต่ปลาซอยพี่น้องปลาอื่นก็หลายครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ปลาซอยหลายก็เลยสิเปลี่ยนชื่อ อ่า
ทุกอาชีพเลย
ล้านบ้านเรา บ้านกุดแค้นล้านปลาสอยว่าซั่นว่าตอนนี้กำลังเสนออยู่พี่น้องปลาหลายดีครับผม
เขาจะเขียนป้ายบนต้นต่อไปเขาเขียนป้ายบอกผ่านลานปลาสร้อย
เออเอา หลายบ่หลายกับพี่จังหวะแต่ละจังหวะพี่น้องยกสะดุ้งของเซียนเสือครับ ได้หลายบ่หลายครับ ถือว่าคักแน่ครับผม ปลานี่หลากหลายพี่น้อง ปลาน้อยปลาใหญ่พี่น้อง ปลาขาวเกปลาโจกปลาขาวสูตรโอ้ยมีเบิดครับผม บ่อืดบ่อยากปลาหากกล้วยก็มีว่าซั่นว่า แล้ว แล้วแต่ว่าผู้ใดสิมักปลาใดฝ้าวมาหาเด้อครับเด้อ แต่ว่าปลาตอนนี้สี่โลร้อยครับ <laughs>
เขาว่าบ้านบ้านบ้านลาดปลาสร้อยบ้านกุดแคน
ครับ บ้านล้านปลาซอยบ้านเล่าบ้านกุดแค้นนะพี่น้องเด้อ อำเภอหนองเรือพี่น้องจังหวัดขอนแก่นพี่น้องพูดละครับแต่ละจังหวะแต่ละยกของเซียนเสือครับผมอ้าวอีพ่อก็กำลังที่ไปกลางสะดุ้งอยู่ครับ หมา พูดละครับแต่ละจังหวะก็ถือว่าหลาย ไทยอีสานบ้านเฮาพ่อ อ่าไทยอีสานบ้านเฮา แมนพ่อแมนเอา จังหวะนี้เป็นยังไงเป็น พูดละครับเป็นโล่พี่น้องเป็นโล่ แต่ละจังหวะ เออเอาไล่กันเรื่อยๆครับ แห่งยกแห่งได้แห่งวานแห่งหมาน ก็บ่เป็นว่าจะเสี้ยนสะดุ้งละพี่น้องได้เสี้ยนแหก็ได้คือกันครับ อ่าเต็มเผาอาญะเลยครับ อ่าเสี้ยนสะดุ้งก็เต็มสะดุ้งอาญะคือกันล่ะครับเต้นออกแน่เต้นออกก็ยังเหลือเป็นกิโลพี่น้อง <laughs> ถือว่าปลาหลายอีหลีครับ เออก็หายากครับหาหมองจังซี่หายากอยู่ครับ เออ อาจจะห่วยธรรมดาเฮานั่นห่วยบ้านลุงโบเนี่ยบ่ต้องไปเว้าถึงหรอกครับ ยกสิบเทียสิได้ปลาพ่อโตบ่ <laughs> อันนี้ก็คือบรรยากาศไล่รอบ อ่าบ่ว่าเซียนแหเซียนสะดุ้งพี่น้องนี่ก็คือบรรยากาศไล่รอบครับ หมดละครับผู้เขาเจ้ามาหากินก็เต็มไปเบิดพี่น้อง อ่าบ่ว่าแหบ่ว่าสะดุ้งครับ อ่าลำน้ำเซินนี่ก็ถือว่าใหญ่ครับไหลลงไปพุ่นละครับเขื่อนอุบลรัตน์พุ่นละพี่น้อง มา เบิ่งจังหวะยกสะดุ้งจังหวะนี้ละพี่น้อง อ่าเต็มอากลากคือเก่าละพี่น้องครึ่งกิโลว่าซั่นว่า อะไรไหลมาจากทางพุ่นละพี่น้องชัยภูมิว่าซั่นเอาใหญ่มองแล้วครับ อ่าตอนนี้ก็เซียนเสียก็ใหญ่มองแล้วครับอ่าเริ่มบ่ติดแล้วว่าซั่นว่า เอา รุ่นซอยเล่าครับ ตอนนี้ก็กำลังหามองครับ ทำเลท่องอยู่หมองใดกำลังหาอยู่ครับตอนนี้ นี่แหละครับ
น้ำมันเปิดน้ำไม่อีกแล้ว
เขาจะเปิดน้ำอีกแล้ววะ เอาพี่น้อง อ่าเขาเจ้าเปิดน้ำแห้งก็เก่าครับน้ำแห้งสะดุ้งก็ยกยากพี่น้อง ไปน้ำน้ำเบิดแต่ว่าป่าก็มีคือเก่าล่ะพี่น้อง เออเอา หมดละครับง่ายมองแล้วพี่น้อง <laughs> เออเอา เอาพี่น้องเสี้ยนเสือก็ง่ายมองเลยละพี่น้อง เออเอาตากล้องก็ง่ายขึ้นกันละ อ่าตอนนี้กระทั่งเจ้าหน้าที่ก็เปิดประตูน้ำก็ไหลแห้งก็เก่าพี่น้องน้ำไหลวนว่าซั่นว่า ไหลแห้งแห้งว่าซั่น ตอนนี้ก็จะหาหมองยกไม้ครับหาทำเลไม้ครับผม อ่าทำเลเก่าก็รู้สึกว่าสะดุ้งเอาเวาอยู่ว่าซั่นว่า ทั้งคนทั้งสะดุ้งสิไปน้ำน้ำว่าซั่น มาแต่ละจังหวะพี่น้องเป็นไหน พูดละครับยำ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 เลยครับ อ่าเปลี่ยนสัตว์เปลี่ยนมองแล้วครับ งามเลยครับผมพูดละครับแต่ละจังหวะเราได้โอ้ย สะออนครับสะออนเอา เทียละกิโลพี่น้องมองหัน เทียละกิโลครับ ถือว่าหมานเล่าละพี่น้อง เอามาเบิ่งกันเรื่อยๆครับ จะย้อนแสงกันหน่อยนะพี่น้องเด้อมุมนี้ครับ แต่ว่าก็อยากเห็นใกล้ชิดครับแต่ละมุมแต่ละเหลี่ยม ว่าได้ปลากันหลายซ้ำใด ตอนนี้น้ำเริ่มไหลแห้งกว่าเก่าพี่น้อง หาปลาก็ค่อนข้างที่สิลำบากจักหน่อยครับแต่ว่าปลาหลายครับ แต่ว่าเสี่ยวสิยกไหวว่าเท่านั้นล่ะครับยกสะดุ้ง เอามาแต่ว่านี่เป็นไง เอาเต้นโดงเดงโดงเดงแหละพี่น้องพูดละครับแซวสาเลยครับโอ้ ปานเขาตอกแตกพี่น้อง จังหวะนี่สามโลครับ คำนวณจากสายตา พูดละครับโอ้ยคักเลยครับ <laughs> สอนครับสอน โอ้ยแน่นอนดีๆครับผมเอา พวกเจ้าหาอยู่หากินเป็นก็เจ้าก็หูจักมองพี่น้อง อ่ามองได้มีปลามองได้บ่มีปลา เออเอา เบิ่งกันยาวๆครับผม อ่าอย่าลืมนะครับ อ่าคันมัก คลิปการทำมาหากินแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามชมทั้งช่อง YouTube อ่าช่องไทยอีสานมาเฮาได้พี่น้องเด้อ หรือบอกกับทั้งแฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานมาเฮาคือกันนั่นล่ะครับ คันมักคลิปสนุกสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้ลุงโบนำด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับทีมงานช่องไทยอีสานมาเฮาทุกคนนั่นล่ะพี่น้องเอาเบิ่งต่อพี่น้อง ยาวๆเลยครับ แต่ละจังหวะเป็นไงโอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับพูดแล้วครับ เต็มสะดุ้งเลยครับ สุดยอดครับสุดยอดโอ้ยคัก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 มา ได้กันเรื่อยๆครับได้กันเรื่อยๆครับแต่ละจังหวะ นี่แหละครับได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง อ่าแต่แต่ละแต่ละจังหวะอ่ามีฝนตกลงมาจากหน่อยแหละครับปอแปะปอแปะแหละพี่น้อง <laughs> เอา เอาเงาไปครับเงาไป มา วันนี้ต่อครับ โอ้ยเต็มเลยครับดงเดงดงเดงเลยครับเอามา แต่ละจังหวะครับดีใจน้ำเล่าครับ ไอ้ปลาหลาย หมดแล้วครับโอ้ยเต็มกระซ้อนเลยครับกระซ้อนตัก จังหวะนี้เป็นไงครับ เออเอาจังหวะนี้ก็เต้นดงเดงดงเดงพี่น้องพูดแล้วครับ โอ้เอา มา อีกมุมนึงครับพี่น้อง ว่าเป็นยังไงได้หลายซ้ำใดครับ อ่ะมึงจะว่าติดต่อพี่น้อง อ่ะสิได้หลายสำใดครับ อ่ะ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับยิ้มยำยิ้มยำอยู่ครับ โอ้ยเสียสาเลยครับพี่น้อง หมดแล้วครับ อุ้ยคักเลยครับ สุดยอดอ่ะมุมนี้ก็ถือว่าสวยอยู่ครับแต่ว่าจากบังเยอะหน่อยพี่น้อง มึงจังหวะนี่พี่น้อง ว่าสิมีป่าหลายสำได้โอ้ หมา เต้นโดงเดงโดงเดงเลยพี่น้องโอ้ยคัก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 พี่น้อง สุดยอดเอา ได้เรื่อยๆครับเทียรับพี่ละครับ เครื่องกระซ่อนพี่น้อง เอาไม่แล้วพี่น้องไม่แล้วครับ โอ้ยเต้นโดงเดงโดงเดงเลยพี่น้องโอ้โหเป็นกิโลพี่น้องเป็นกิโลสุดยอด เอามา เอาพี่น้องนี่ก็ จังหวะนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะสุดท้ายของคลิปนี้นะพี่น้องเด้อเอาเบิ่งจังหวะนี้สักก่อนครับ อ่าว่าจังได อ่านี่แหละครับ อ่ะเบิ่งจังหวะนี้พี่น้อง อ่าว่าป่าสิหลายสำใดครับผม อ่าในสะดุ้งเนี่ยโอ้ยพูดละพี่น้อง <laughs> แซวซาเลยครับเอามาเป็นกิโลพี่น้องเอา จังหวะนี้จังหวะสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเด้อ เอาคลิปหน้าว่ากันไหมครับ ตักโอ้ยเป็นครึ่งกิโลพี่น้องเอา ขอบคุณครับที่ติดตามชม